สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่พิกุลนะคะ ผู้ประกอบการ Pk พิกุลตุ๊กตาแฮนด์เมดนะคะ ที่นี่ถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตที่มียอดออเดอร์เยอะมากแห่งหนึ่งของตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมตามมาเลยค่ะ Pk พิกุลตุ๊กตาแฮนด์เมดนะคะ ได้รับออกแบบและผลิตตุ๊กตาแฮนด์เมดมานานกว่า 10 กว่าปีนะคะ ซึ่งถือว่าได้กระจายงานและกระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะ เริ่มต้นก็จะผลิต เป็นพวกตุ๊กตาช้างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตุ๊กตานกฮูกนะคะ ที่เรารู้จักและเป็นภาพจำนะคะ ที่เวลาไปเดินถนนคนเดินก็มักจะเห็นตุ๊กตาเหล่านี้เป็นลักษณะเป็นพวงกุญแจ นะคะ ตอนนี้นอกจากที่จะวางขายตามถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ก็ยังเป็นของฝากของที่ระลึกจำหน่าย ทั่วประเทศนะคะ มองไปทางไหนก็เห็นแต่ตุ๊กตาแฮนด์เมดนะคะ ซึ่งไม่แน่ผลงานชิ้นงานเหล่านั้นอาจจะมาจากที่นี่ Pk พิกุลตุ๊กตาแฮนด์เมดก็เป็นได้นะคะ ปัจจุบันนะคะ พี่พิกุลก็ได้ออกแบบชิ้นงานให้มีความหลากหลาย น่ารักนะคะ สะดุดตาสะดุดใจลูกค้ามากขึ้นนะคะ ก็จะนิยมใช้สีสันสดใส นะคะ ตัวอย่างนะคะ แต่ความนิยมก็ยังอยู่ที่ ตุ๊กตาช้าง ตุ๊กตานกฮูก แต่ว่ารูปแบบการออกแบบดีไซน์ก็ใหม่ขึ้น นะคะ หรือลูกค้าอยากจะได้ แบบไหนก็สามารถสั่งแล้วก็ออกแบบมาเองหรือจะมาออกแบบร่วมกับ พี่พิกุลก็ได้นะคะ ปัจจุบันนะคะ เขาก็จะนิยมพวกงานปักนี่เลยค่ะ ตัวอย่างช้างที่พี่พิกุลได้ผลิตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช้างแบบปักทั้งตัวเลยนะคะ นี่เก๋ไก๋มากเลยค่ะ ฝีมือของชาวบ้านเลยนะคะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นช้างแบบ ดั้งเดิมนะคะ ทุกยุคทุกสมัยก็ยัง นิยมอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ ตุ๊กตาแมว ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกพวงกุญแจนะคะ นอกจากนั้นที่นี่ก็ยังรับปักเสื้อนะคะ โห แบบแน่นแบบจัดเต็มเวลาใส่ต้องสวยแน่ๆเลยค่ะ ก็จะปักตามออเดอร์นะคะ เพราะเป็นงานที่ละเอียด ก็จะมีทีมงานที่นั่งทำงานอยู่ที่บ้านพี่พิกุลนะคะ ก็จะเป็นฝ่าย ตกแต่งนะคะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อย แล้วก็แพ็คของนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่ลูกค้าออกแบบมา แล้วก็ให้ทางพี่พิกุลและทีมงานเป็นผู้ผลิตนะคะ ชาวบ้านหลายท่านนะคะก็ สามารถมารับงานที่นี่ได้ตามความสามารถนะคะ เช่น แผนกตัด แผนกเย็บแผนกยัด แผนกตกแต่ง แผนกเช็คของ แผนกแพ็คของ แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ความสามารถของชาวบ้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพและกระจายรายได้ เป็นอย่างดีนะคะ ช่วงว่างงานนะคะ เราก็สามารถไปรับงานมาทำได้นะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆค่ะ นี่ก็จะเป็นทีมเย็บนะคะ งานปัก ลูกแมวน่ารักมากเลยค่ะ เราก็ได้มาเห็นบรรยากาศทีมงานของพี่พิกุลนะคะ โอ้โห รู้ได้เลยนะคะว่าออเดอร์ปังออเดอร์แน่นมากเลยค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ แสดงว่าทีมงานที่นี่ต้องเยอะมากๆเลยค่ะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็น ชิ้นงานที่เย็บมาแล้วนะคะ แต่ว่ารอแผนก ปักนะคะ รอแผนก ปักนะคะนำไปปักนะ งานแฮนด์เมดนะคะ เป็นงานที่ละเอียด ซึ่งจะต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องมีใจรักนะคะ ท่านใดที่สนใจงานตุ๊กตาแฮนด์เมด โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าแม่ค้าคนกลาง สามารถออเดอร์โดยตรงกับผู้ผลิตพิกุลตุ๊กตาแฮนด์เมดได้นะคะ เพราะว่าจะได้ราคาส่งที่ถูก สร้างกำไรให้กับท่านได้เป็นอย่างดี สำหรับท่านที่ไม่ต้องการซื้อไปขายนะคะ แต่ว่าต้องการซื้อไปแจกในงานต่างๆ คือเป็นของชำร่วยนะคะ หรือว่าซื้อไปเป็นของฝากของที่ระลึก ได้หมดเลยค่ะ PK พิกุลตุ๊กตาแฮนด์เมดของเราสามารถจัดให้ท่านได้ตามต้องการนะคะ เพราะที่นี่เรามีทีมงาน มีฝ่ายผลิต ทีมงานผลิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่บ้านและผู้สูงวัยนะคะ พี่พิกุลก็จะเลือกงานให้เหมาะสมกับความสามารถของแต่ละท่านนะคะ สามารถสร้างรายได้ให้เป็นอย่างดี และที่สำคัญมีงานทำตลอดทั้งปีเลยนะคะ ค่ะจากที่ได้พาทุกท่านนะคะ เยี่ยมชมกิจการ PK พิกุลตุ๊กตาแฮนด์เมดแล้ว ถ้าท่านใดนะคะ มีความสนใจ อยากจะสอบถามรายละเอียด หรือให้ออกแบบและผลิตชิ้นงาน แฮนด์เมดให้กับท่าน ก็สามารถติดต่อโดยตรงกับพี่พิกุลได้นะคะ เดี๋ยวครูเอี้ยงก็จะแปะเบอร์ มือถือ แล้วก็ ID Line ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ คิดถึงตุ๊กตาแฮนด์เมดขอฝากด้วยนะคะ ให้คิดถึง PK พิกุลตุ๊กตาแฮนด์เมดจัดส่งทั่วประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ